วาสนาดีส่วนขี่ไปขาย แต่ว่าสวยจักหน่อย <laughs> งานเดินเงินดีมีหวีดู <laughs> เดี๋ยวสิพาไปเดินน้ำกรดมันให้เบิ่งนี่เด้ลาดสลด
ลาดสลดโอ
เวลาพ่อไปเซิงอื้ม
สบายดีพี่น้องขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thip Channel เด้อพี่น้อง ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่กาฬสินธุ์พี่น้อง และก็ในคลิปนี้ก็สิพาพี่น้องไปเยี่ยมโคกหนองนา ซึ่งเห็น เอฟ ซี เรียกร้องมาหลายว่าน้องทิพย์อยากให้น้องทิพย์ไปถ่าย คุณตำรวจอีกเนาะเพิ่นอารมณ์ดีม่วนหลายฟังแล้วเพลิดเพลินเนาะซึ่งในคลิปนี้ก็เลยจัดให้พี่น้อง ตามที่ได้ลมกับเพิ่นไว้เนาะว่าสิไปเยี่ยมโคกหนองนาของเพิ่นเนาะ แล้วก็ตอนนี้ก็มีหลวงปู่แล้วก็มีพระครูเกศเนาะเพิ่นเป็นคนพาทีมงานมา <laughs> ก็ขอบคุณหลวงปู่หลายๆแล้วก็ขอบคุณพระครูเกศนำเนาะที่ว่าเพิ่นอยู่กับรถอีกคันหนึ่งพี่น้อง ตอนนี้ก็เดินทางมาไกลสิฮอดแล้วแหละ
นกบักหลายๆหนึ่ง
สวัสดีค่ะ
เช้านี้เพิ่นก็ไปเฮ็ดรายการอยู่วัดไปเช้าทำบุญตักบาตร
อืม
บัดนี้เพิ่นก็ได้ถาม
นำมายามถึงที่เลยค่ะ
ได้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 
บัดนี้เพิ่นก็ได้ถามมา หลวงปู่ว่าท่านอยากรู้จักกัน ท่านผู้หมวดไอ้ฝากน้องๆเด็กๆกันเด้อ
ครับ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 
โยมเด้อเบิ่งลูกน้องแหน่
ได้ครับได้
เขาสิสัมผัสแนวใดก็แล้วแต่สุดแท้แต่เขาที่จะ
ขอบคุณมากค่ะพระอาจารย์
ได้
กะขอบบุญขอบคุณพระอาจารย์หลายๆที่พามาเนาะตอนนี้เพิ่นก็ได้ไปทำธุระแล้วเนาะแล้วก็บัดนี้เราก็สิมาถ่ายเนาะสำหรับสวนหรือว่าเกษตรพอเพียงของคุณพ่อดาบเนาะ
อ๋อคุณประดับหลอดใช่
คุณพระดาคุณคุณพ่อ <laughs> คุณ
คุณประดับหลอด หลอดใช่อืม
คุณพ่อดาบหลอดไส้เนาะ
อืม
ซึ่งเพิ่นก็เคยส่วนมาที่โคกหนองนามื้อนี้เราก็เลยตามมาเนาะพี่น้องอ่ะสบายดีคุณพ่อ
ครับสวัสดีครับครับอ่าอ่านี่แหละน้องนุ่งจากประเทศลาวสปปลาวเพิ่นเดินทางมาถึงแล้วก็เลยนี่แหละคนอันพ่ออยากดำจักหน่อยเด้อพ่อต้องอาศัยแสงอืมมันจังสิดูดีนะเอามาสิพามาชมมาเยี่ยมมายามถามข่าวกันล่องเบิ่งเพื่อมันดีขึ้น
สวัสดีค่ะ โดย โดย เอฟ ซี ถามหาหลาย
อืม แต่ยังว่านั่นแล้วนี่แหละพ่อก็เฮ็ดนี่แหละเฮ็ดมานี่บ่แม่นบ่แม่นหน่อยปีเด้
โดยทางนี้ติบุญ
ตอนแรกก็ต้องเริ่มไปเป็น อืมต้องเริ่มไปทีละเล็กละน้อยตอนแรกสิมีแต่สาหน่วยเดียวนี่ก็เลยเฮ็ดนี่แหละกระท่อมกลางน้ำไว้แต่ว่าคนบ่ได้อยู่ดอกช่วงนี้มีแต่ล้อรถไถ
โดย โอ้ โอ้
<laughs> กับเก็บอุปกรณ์
โดย
ก่อนสิมาเป็นก่อนสิมาเป็น ฟาร์มหมูนี่ พ่อเฮ็ดเบิดสุยางสุแนว
โดย
ตอนแรกหนูพุกก็เลี้ยงเด้
โอ้หนูผูกเคยเคยเลี้ยงตะกี้
หนูพุกอ่าหนูพุกก็เลี้ยง ตั๊กแตนก็เลี้ยง ดอกมะลิก็เฮ็ด ตอนนึงมีลูกหลานไปเขาไป
ดอกมะลิ
ลูกหลานเขาไปเฮ็ดประดับยนต์อยู่ตามสี่แยกนะ
โดย
แล้วคุณตาปลูกดอกมะลิให้แน่ก็เลยลงทุนปลูกดอกมะลิแล้วบ้าน
โดย
ลงทุนไปสี่หมื่นห้าหมื่นหกหมื่นบ่ได้ขึ้นมาได้ขึ้นมาประมาณสองหมื่นนี่แหละขาดทุน
โอ้ โดย
อืมการค้นหาตัวตนที่แท้จริงบัดที่นี่ก็เลยมา
บังกล่องไง มันสิฮอด
มาปลูกบักเขือพ่วง บักแข้งบ้านเฮานี่บักเขือพ่วงเนี่ย
โอ้ โดย
ตอนแรกคิดว่ากิโลละเจ็ดสิบบาท <laughs> เจ็ดสิบบาทนี่คันได้มื้อละร้อยโลก็ต้องได้เงินมื้อละเจ็ดพันบาท
โดย
<laughs> มื้อละเจ็ดพันเจ็ดพัน
วางแผนไว้แม่นบ่
เออวางแผนไว้ที่ไหนได้ฮ้อนบดหนึ่ง <laughs> ฮ้อนบดหนึ่ง ปลายฝนต้นหนาวมันสิมีน้ำหมอกลงมาแห้งเด้น้ำหมอกลงมาแห้งแล้วบัดนี้
โดย
มันเราเป็นโรคบาดที่นี่ดอกขาวจานพานอยู่มันก็บ่จับ
โอ้
ใบหล่นออกเบิดแทนที่สิได้มือละ ร้อยกิโล โลเดียวก็บ่ได้มือ <laughs> ขาดทุนอีก
โอ้
บัดที่นี่ก็เลยมาเฮ็ดนี่แหละ
หมูบ่
เกี่ยวกับโครงการหมู
อ๋อ
ฟาร์มหมู
นี่แหละเนาะ
ฟาร์มหมูพ่อใหญ่หลอดชัย
วาสนาด
ครับกันผู้เออวาสนาดีส่วนขี่ไปขาย
ี
แต่ว่าสวยจักหน่อย <laughs> งานเดือนเงินดีมีหวีดู <laughs> เดี๋ยวสิพาไปเดินน้ำกรดมันให้เบิ่ง <laughs> เชื่อมันดีขึ้น
อ๋อที่อันพอว่ามื้อนั้นเนาะ
เออนั่นแหละคุณ
วาสนาดีช่วงนี้ขี่รถหาเธอ
เอออันนี้อันนี้คือ
โอ
อันนี้คือ้ฟาร์มหมูของ คุณพ่อหลอดชัยครับ
โอ้
นี่แหละคุณพ่อหลอดชัยอยู่บ้าน
พันธุ์หยังนี่
อยู่บ้าน อ่าอันนี้
พันธุ์หยังคุณพ่อ
สายพันธุ์แฮมเชียร์
โอ้
อันอยู่นิ่งๆเอออัน
คล้ายๆคือหมูป่าเนาะ
เออคล้ายๆหมูป่านั่นแหละแต่ว่าอันนี้อยู่นิ่งๆโค้มอย่างเดียวเด้
เอ้า
อืมอยู่นิ่งๆโค้มอย่างเดียวเอาไปโค้ม
บ่ โอ้ บ่ให้เฮ็ดหยังเลย
ได้เงินเถอะ โค้มหนึ่งในแปดร้อย โค้มให้เพิ่นนั่นเอาไปทับให้เพิ่นนั่นไหมย่ำหมูแม่เพิ่นเป็นสัตว์จังซี่ก็ไปทับ
ค่ะ
ก็ที่ได้เทื่อละแปดร้อย ตอนนั้นเทื่อมันเบิ่นให้ก็เอาแปดร้อยคือเก่า
แปลกเนาะ
<laughs> แปดร้อยบาทอืม
บัดหมูไปน่ะได้เงิน
เออนั่นแหละหมูไปได้เงินเด้กันก้นไปเสียเงิน เอาล้อเข้ามาเบิ้ง ทางในพี่ละ
โดย
อ่าเชิญเยี่ยมชม
เอ้า คือมีเสียงเพลงคุณพ่อเปิดให้หมู่ฟังบ่
อันนี้ก็ อัน อันนี้เสียงเพลงนี่ก็เฮา เพราะว่าหมูมันหลายตัว คันตัวหนึ่งตื่นมันสิตื่นพร้อมกันไปเบิดเฮาก็ต้องเอาเสียงเพลงครอบกันไว้จักหน่อย
อ๋อ
อืมนี่ละพ่อก็เลย อันนี้โอ้เดี๋ยวเปิดพัดลมจักหน่อยกัน
โดย
เพราะว่ามันฮ้อนเด้
โอ้ ต้องเปิดพัดลมให้หมู่อีกเนาะ
มันหลายๆตัว โอ้พัดลมคอใหม่เราบ่บาดนี่คือบ่หมุน
พัดลมตาย ฟ้าหมู่เพิ่น ทางนี้ก็หมู่ อันนี้ก็อีกพันหนึ่งเลยเนาะ อืม แดงๆตัวนี้นะ ตัวนี้คนแดงนี่ แต่คุณพ่อเพิ่นนี่บ่แข็งแรงบ่
มันบ่แข็งแห้ง
โอ้
มันกะ ปกติ เอาทายทายแล้วบ่
ค่ะ
โอเคนะครับอันนี้ปกติบางตัวมันก็สิบ่แข็งแห้งมันก็สิบ่แข็งแห้งแต่หมูมันบ่ได้กินนม บางทีมันสิ่งหมูกินนมกินหยัง
อ๋อ
มา
แล้วเราได้เอานมเสริมให้บ่
บ่บ่ได้เสริมพอบ่มีเวลาอืม
อ๋อ
เอาออกมาทางพี่ลูกอืมนี่ออกมา
ค่ะ
อันนี้ก็คืออ่อนไฟ ตอนกลางวันก็ต้องอืมปิดเสียก่อนเพราะว่าเปลืองไฟ
ค่ะ
ตอนนี้ใกล้จะคลอดแล้วนี่อีก
อ๋อ
ประมาณสี่ห้าวันก็คลอดแล้วดูปีมันจะตรงๆนี่แหละใกล้แล้วนมมันก็เริ่มมาแล้ว
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ก่อนที่จะออกสองชั่วโมง
อันนี้จักโลคะนี่
อันนี้ก็ประมาณ ร้อยโลร้อยร้อยสิบร้อยยี่สิบประมาณนี้แหละ
ค่ะ
เอ่อพวกอันอันนี้พ่อทับไปเบิดเลยเด้นี่
อ๋อ
นี่ผู้ต้องการซื้อการนั่นกะ กะขายพ่อก็ขายออกไป
อ๋อ ค่ะ
อืม ซุ่มนี้ทับไปเบิดแล้วแม่เป็นแม่ม่านไปเบิดแล้วนะ
ทับก็คือผสมพันธุ์ไว้เรียบร้อย
อืมผสมพันธุ์ไว้เรียบร้อยแล้ววัดที่นี่อืมซุ่มนี่ ตัวไหนกันเอาลูกออกปั๊บนี่ อย่างเช่นคอกนี้นี่ก็สมบูรณ์ดีนะครับนี่
ค่ะ
สมบูรณ์ดีน่ารักอืมมีแต่ตัวใหญ่ๆอืม
อุ๊ยงามขนาดเลย ลูกหมูอยู่ทางฝั่งผีขายโตละเท่าใดคุณพ่อ
อืม อ่าตอนนี้ตัวละพันเอ็ดพันสองอยู่ประมาณนี้แหละเพราะว่าช่วงนี้หมูกำลังเป็นราคา
อ๋อ ค่ะ
หมูกำลังเป็นราคาช่วงนี้อืม
ถ้าแบบหมูลงนี่เนี่ยประมาณราคาเท่าไหร่
พอขายตัวละตัวละพัน
ค่ะ
เก้าร้อยก็เคยขายเพราะว่านั่งช่วงมันลงแต่ว่าบัดนี้นี่แหละ
อ๋อ โดย
ไปเฮาเฮ็ดฟาร์มหมูขึ้นมามันสิประสบปัญหาในช่วงหนึ่งคือเฮาเฮ็ดเพื่อขายลูกมันแม่นบ่
โดย
บัดนี้ฮอดบทหนึ่งขายลูกบ่ออกพ่อก็หาทางออกบ่ได้พ่อก็เลยได้เฮ็ด อ่าเฮ็ดคอก
เลี้ยงอีกบ่
อ่าเรียกอ่าเฮ็ดเป็นคอกขุนขึ้นมา
อ๋อ
อืมอันนี้ก็สีสวยดิอันนี้สายพันธุ์ดูหลอกเลือดร้อยนะครับตัวนี้
โอ้ โอ้
มีผู้ต้องอ่ามีผู้ต้องการครับอืมแมน
แบบเดียวกับทางโซนเบื้องนั้นแม่นบ่ สีแบบ
อันนี้ดูหลอกเจอร์ซี่เลือดร้อยอันนี้อืมทำ
โอ้ คล้ายๆหนูเลยเนาะ
ทำอ่าทำทำแม่พันธุ์ได้คอกนี้
ค่ะ
ถึงถึงตัวแม่มันจะผอมแต่ก็ลูกมันทำแม่พันธุ์ได้นะครับ
อ๋อ
เพราะมันเป็นเลือดร้อยแล้ว อันไอไอสองตัวนี้มัน มันมึนมันกระโดดเข้ามาหากันพ่อก็เลยไม่มีเวลาออกจากกันก็เลยเลี้ยงใส่กันเลยนี่แหละอืม
อ๋อ ค่ะ
อืมมันมัน
โอ้ยสงสัยอยากมีเพื่อน
มันไปเรื่อยไปเรื่อยกับน้องกันก็เลยเลี้ยงใส่กันเลย
ค่ะ
บางทีมันก็อาจจะอยู่น้ำกันได้ประมาณนี้แหละ อืม
อืม ทางนี้
อันนี้อืมอันนี้ก็อันนี้แม่พันธุ์แม่พันธุ์สาว
ค่ะ โอ้บ่ทันได้เกิดลูกจักเทื่อบ่
แม่พันธุ์สาวเออ คัดคัดออกมาเพิ่งจะได้ สามเดือนกว่าๆนี่แหละ
ค่ะ
อันอันที่ อันที่เพื่อนมันพ่อส่งประกวดแล้ว
อ๋อ
อันเพื่อนมันเนี่ยพ่อส่งไปแล้วน่ะนะ
ค่ะ
บัดนี้อืม พอพระท่านขึ้นน้ำมาวางซอง อืมโอเคนะครับตอนนี้พ่อขออนุญาตอันเอาน้ำใส่ถังแป๊บนึงเด้อเอาเฮ็ดไปน้ำกันนี่ละเฮ้ามือนี่เอา
โดย
ถือจังไดก็ต้องคอยกันทำมาหากินนั่นมาเราได้น้ำ อืม หน่อไม้บ่ขึ้นเลยช่วงว่าสิแกงหน่อไม้สู้กินอยู่ทางบ้านเฮาหลายบ่หน่อไม้
โอ้นี่เด้ นี่
ขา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 อืม
โอ้เอาน้ำใส่ถัง โอ้น้ำให้หมูดื่มเด้
อืม อืม
โอ้ ได้เฮ็ดคอกอีก
โอเคนะครับจังสีแล้วฟาร์มหมูไปได้อยู่ดีเด้
แล้วก็ลงมาทางนั้นเนาะ
คนอยู่คนอยู่คอกหมูไม่ได้อยู่ดี มีแต่แนวทำ มันมีคำว่าตกงานแต่ละมือ
โดย หมู คักอีหลีเนาะ
อันนี้อันนี้สาวซาได้ลูกนี่
สาวสา
สาวซามีบ่ทางประเทศลาวสปปลาวอันนี้สาวซา เพิ่นบ่ได้ไปน้ำมูเพิ่นก็เลยส่งจักหน่อยเพิ่นสิส่งเข้าประกวดที่หลัง
อ๋อ
เขาเรียกสาวซา
โอ้แต่ว่าต้นนี้หัวหน่อยเนาะ
อืมมันมันก็เป็นรุ่นอยู่เด้ค่ะมันอ้วนขึ้นคือกันคนกับหัวสวยผู้รุดคือกันนี่ก็หมูกันอ้วนขึ้นหัวลิ้นหล่นแล้ว
โอ้
เอา นี่แหละคือฟาร์มหมูพ่อใหญ่หลอดชัย
เลย
บ้านดงน้อยตำบลห้วยโพอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นี่แหละอืม
ก้นใหญ่ๆเนาะ
ตัวใหญ่อยู่เด้ ใช่ไหมด่าผู้สาวสวยอยู่เด้ลูกอืม อืมดากปุยลุย
<laughs> ดากโตขึ้นอันนี้ว่ามันมา
ดากปุยลุยตัวอืมนี่แหละเอาเดี๋ยวจักหน่อยกระล่นเอาเลาะมา
โอ้คันเวลาเพิ่นเลือกหมูนี่เพิ่นเลือกดากมันบ่
ว่าเกิดเบิดมาเนาะวัวดูดูวัวให้ดูหางเพิ่นว่า ดูนางให้ดูแม่
แสดงว่าแม่งามแล้วลูกจังได้ก็เอาโลดเนาะ
ถ้าจะดูแน่ๆดูขี้ตะแล่ของนางเพิ่นว่า มีขนว่ากันขี้ตะแล่มีขนนั่น
เอาบ่
อันนี้อืมเบา เบามวนซื้อเด้อนั่น อันนี้คือข้อนี้อีกประมาณเดือนกว่าๆก็จะพอส่งขายแล้ว
อ๋อ
ส่งเข้าประกวดได้แล้วอันนี้ วันนี้พ่อยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยนี่
ทรงประกวดนี่คืออะไรคะ
เอาไปส่งเขียงลูก
อ๋อประกวด
ส่งเขียงอืมส่งเข้าประกวด
ค่ะ
ถ้าถ้าบอกว่าจะเอาไปอ่า ขามันเกิดที่โหดพ้นนะส่งเข้าประกวดก็จะดูดีกว่าเออนี่อย่างตัวนี้ก็ใกล้
อ๋อส่งเข้าประกวด หนูก็งงคิดว่าขัดตัวงามไปประกวด
ใกล้แล้ว ไม่อันนั้นมันเนื้อเยอะไหมที่ส่งเข้าประกวดนะประมาณนั้นแหละ
ค่ะ
กินห้ามบดีเลยนี่ ปกติ
โอ
พระเอ้กเอาให้พ่อใส่แน่นั่นไปเอาทิ้งกระสอบนั้นมา ขันได้ตื้อกันได้กินตัวนั้นมันสิมันนั่นได้เด้มันสิมีอยู่มันสิมีส่วนประกอบของสารอาหารต่างๆอยู่
ค่ะ เท่าตัวเท่านี้นะ กี่เดือนคะนี่
ตอนนี้โลละหกสิบกว่าบาท
โอ้
คันร้อยโลกับหกพันลูก หกพันห้า
ค่ะ
อืมพอมันได้ร้อยโลเด้เดี๋ยวนี้มาท่านถึงหรอก ครับอันนี้คือส่วนต่างเพราะว่ามันต้องมันบ่มีอันนี้มันได้กินบ่ดี
อ๋อ เลี้ยงหมูนี่กำไรเยอะอยู่บ่คุณพ่อ
เลี้ยงหมู เลี้ยงหมูเรา
กำไรบินไหม
เราต้องมีวิธีการนะครับถ้า
ค่ะ
สมมุติว่า เราจะเลี้ยงแบบ ส่วนใหญ่หรือเลี้ยงแบบ เลี้ยงแบบ ครอบครัว ตอนแรกพ่อก็ทำย่อมๆนั่นแหละต่อไปต่อมาพ่อก็เลยขยายออกขยายออกไปเรื่อยๆนั่นเห็นไหม
ค่ะ อ๋อ
มันจะมีเอาเข้าปลายข้าวตัวนี้เอาให้จักหน่อยมันจะกินดี
ค่ะ
แย่งกันกินเลยล่ะ
เรามีอาชีพหลักแล้วแล้วก็มีอาชีพเสริมนำเนาะคุณพ่อเนาะ
เออ ก็นี่เป็นอาชีพอาชีพเสริมของพ่อแต่เงินเดือนบ่เหลือหลายเลยลูกแต่ก็อยู่ได้คือเก่า
ค่ะ ค่ะ
มันก็มาอยู่นี่ละหมุนไปเรื่อยๆอยู่นี่ละ
ค่ะได้เงินเดือนมาก็มาหมุนอยู่พี่เนาะ
หมุนไป อืมหมุนไปอยู่นี่ละ
ค่ะ
เรื่อยๆแต่ว่าขันบ่เฮ็ดแฮงบ่มีเด้อมองหัน สิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจ นี่เก่าของใส่บ่ทันเบิดอยู่สิ้นเดือนอีกแล้วจังว่าโอ๊ยตายแล้วพ่อบัดที่นี่ซั่นเนาะเฮ็ดไปเฮ็ดมาก็อยู่ได้ตอนแรกพ่อเฮ็ดฟาร์มงัว
ค่ะ อ๋อภาพง่วงเคยเฮ็ด
เฮ็ดฟาร์มงัวนี่เฮ็ด เฮ็ดสองเทื่อ
ค่ะ
ฟาร์มงัวสองเทื่อ ไปหอดปัญไปหอดปัญหาหนึ่งสิน ลงหม่องเก่าปั๊บทันทีเพราะว่า อันงานเดินเงินดีมีหวีดูนี่พ่อเฮ็ดมาแล้วบัดนี้ ฮอดบทหนึ่งสวนหญ้าบ่ท่านนี่พ่อปลูกหญ้าเบิดเด้นี่เดินปลูกหญ้าไปเบิด
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
งัวเป็นสิบโตเศร้าโตมันเราบ่ไหวบัดที่นี่เป็นลูกน้องเป็นขี้ขามัน
ค่ะ
เพื่อสิหาหญ้าให้มันกินแล้วโอ้ยสวยล่ะ แต่ว่าบัดนี้มันบ่ได้ขายเร็วคือหมู หมูนี่สามเดือนกว่าๆนี่ก็ได้ขายแล้วมันบ่
อ๋อ ค่ะ
แต่ว่าบัดนี้งัวบ่เป็นปีสองปีผลจังได้ขายเพื่อสิได้เงินหมื่นสองหมื่น อันนี้ อันนี้ขายสามเดือนกว่าๆสี่เดือนก็ได้แล้วกันหมูเป็นคาน
ค่ะ อ๋อ
คันเป็นคันหมูเป็นคาคอกนี่สิได้อยู่ประมาณ คิดตัวละหมื่นเอาคิดตัวละหมื่นนับเลย
แปดสิบ โอ้แสนสอง
สามเดือน เออแสนสองอืม
ค่ะ
คอกคอกคอกนี่พ่อเอาไปขายเราเมื่อกี้นี่สิบสี่ตัว
โอ
คันแม่นคันแม่นหมูเป็นคานั่นพ่อสิได้อยู่แสนสี่
้
นั่นน่ะคอกนั่นก็ใช้เวลาอยู่ประมาณสามเดือนสี่เดือน
แสดงว่าเรา เราได้เงินเป็นงวดเนาะคุณพ่อเนาะ
ได้เงินเป็นงวดก็พอได้มาหมุนอยู่นี่แหละหมุนในฟาร์มเพราะว่าเออเขาเฮ็ดเอาบ่ได้เนาะหัวอาหาร
ค่ะ
พอเคยเฮ็ดอยู่ตะวันบ่ผ่าน บ่ผ่านย้อนหยังเพราะว่ามันบ่คือเขานะส่วนอัตราส่วนผสม
ค่ะ
จักจิกอ่า เนื้อปลาบดละเอียด กากปาล์มกากถั่วเหลืองมีแต่แนวมาผสมได้ซื้อว่าเห็นสู่ว่าซื้อสำเร็จไหมมันกินแน่นี่รสส่วนต่างเขาจึงหาอันนี้ออก
ค่ะ
อ่านี่แหละก็เลยนี่อยู่ได้นี่อีกเดือนก็กลัวพ่อก็ขายได้เด้นี่
โดยเห็นเขาว่าแหนแดงก็ให้หมูกินได้
อ่า
คุณพ่อเคยลองให้หมูกินอยู่บ่แหนแดง
อะไร ก็ แหนแดงกินได้ครับนี่เพราะพ่อนั่นอยู่สาพ่อก็มาปลูกอยู่
โอ้ ให้หมูอยู่บ่
แหนแดงกินอยู่ปลาก็กินตัวลูก
โอ
ป้ลากันเอาไปลงใหม่ๆนี่ปลากินเบิดแล้วนั่นเด้สานั่น
ค่ะ
เมื่อนั้นพอเอาปลาไหลมาปล่อย หากิโลมือนั่นนะ
โอ้
ทั้ง เพื่อนแนะนำว่าให้เฮ็ดอันเป็นอันล่างขี้หมูลงไปหันผมอันแต่ว่าพอยามนั้นเหม็น พอเลยเอาฝุ่นไปใส่สวนหญ้าฝุ่น
โดย อ๋อ
ว่ามันเพราะว่ากันเอาลงนี่มันบ่
ค่ะ
ไหลลงต่อไหลลงไหลมันเลยสิมักหมมกันแมงวันก็สิบึ้มบึ้มมาพ่อก็เลยว่าฝุ่นเอาไปตากแดดไว้ฝุ่นแต่ว่าคนอยู่ฝุ่นคนก็ไปเอาฝุ่นเด้
อ๋อ โดย
อ่าพ่อขายอันซุ่มมันแม่พันธุ์นั่นพ่ออันตักออกไปขายนั่นสามสามสอบร้อย บ่คู่กัน
โอ้
อืมสามสี่มือติดแต่แหงบ่ท่านอยู่หันพ่อบ่ได้สะออกนะบัดที่นี่
ซึ
ก็เลย นี่ขี้หมูขุนนี่ไหลลงไปตากแดดมันก็แห้งมันบ่หรอ
ค่ะ
อืมมันแห้งเพิ่นไปขวดขวดเอาอย่างหันให้ก็ปุ๋ยยูเรีย
อ๋อ เพิ่นมีท่อลงไปเนาะ
ร่นเราบ่เลยเออร่นเราถอดปลั๊กพอนะ โอเค นี่แหละ
อ๋อมีท่อลงไปหั้นเนาะ
อัน แม่นพ่อเฮ็ดระบบอันยิ่งน้ำลงไปพุ่นอืม
อ๋อ ค่ะ
อันนี้เฮ็ดต้องเฮ็ดเป็นระบบไว้จังหน่อย นี่ อันนี้คืองานเดินเงินดีส่วนขี่ไว้ขาย พุ่น
งานเดินเงินดีส่วนขี้ไว้ขาย
เออส่วนขี่ไว้ตะขายสามสอบร้อยมือหนึ่งได้ขายหกสอบเขาก็สบายแล้ว
ค่ะ
อยากกินก๋วยเตี๋ยวอยากกินหยังก็พอได้กินแล้ว
แม่นแหล้วเนาะ
เออเนาะกันเงินมันออกมามันก็สิเป็นมูลค่าเพิ่มคือเก่าเขาก็สิได้ บ่มีแนวทิมอ่ะนะว่าง่ายๆโลดนี่นะในส่วนนี้บ่มีแนวทิม
ค่ะ อืม
อืมพุ่นเห็นบ่ตอนแรกมันบ่กินเด้เพราะแต่อันนี้มาผสมลงไปแล้วโอ้ย
ค่ะ โอ้เพิ่นมักกินข้าวป้ายเนาะ
อืมกินเข้าไปมันก็สิหอมสิมันจังไดแล้วอืมเพิ่มเข้าไป
ค่ะ
นี่เห็นบ่ดากคุณรุ่นกินลิ้นอยู่นี่
แต่ว่า เลี้ยงหมูนี่บ่ค่อยตายแม่นบ่คุณพ่อ
บ่มันก็เป็นน้ำช่วงอยู่เพราะว่าเขาต้องมีรักษาเด้ปกติขันบ่แม่นพระอาจารย์ฮื้อน้องนงที่เคยประสานว่าสิมานี่พ่อสิบ่ให้เขามาในส่วนนี้เด้เพราะว่าพ่อก็ต้องจำกัดบริเวณ
เฮา โดย ค่ะ
นั่นพ่อเฮ็ดป้ายอยู่พ่อพ่อพระธรรมจิตห้ามบุคคลภายนอกเข้ามาน่ะนะนั่นพ่อสิติดไว้หั่นอืมแต่ว่าก็บ่เป็นหยัง
โอ้ยขอบคุณมากๆค่ะ ค่ะ
อืมไทยเดียวกันซอยกันทำมาหากินมาสั่นเพิ่นว่าเชื่อมันดีขึ้น
ค่ะ แม่น
<laughs> สร้างหัวมันเนาะ ลูกหลานน้องนุ่งได้น้ำ YouTube ก็ดี
โดย
โฆษณาให้พ่อก็ดีไปอีกอย่างหนึ่งสร้างหัวมันครับบ่เป็นหยังคันผู้ใดจะได้ลูกหมูน้อยเด้อ
ค่ะ
เออพ่อใหญ่หลอดใช่ดาบหลอดดอนจานคือว่าหลับดาบหลอด ที่ละทางบันดงน้อยตำบลห้วยโพอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ตอนนี้ลูกหมูหลายหลายมาเอาไปเลี้ยงใส่กันแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยจังหน่อยมันสิเป็นคาเด้ <laughs> ไอ้ตัวละหมื่นละหมื่นมีแห้งย้อนอยู่เด้มองหัน
คัน โดย
แต่ว่าช่วงนี้แหละหาหกพันก็เอาตัวหนึ่งอดเอาซะเกิน อืม
<laughs> คันแม่นข้ามลาวได้นี่ก็สิซื้อไปเลี้ยง
มัน
อยู่ลาวก็หมูแพงคือกันเดะ
โอ้โลละจังไหน
บ่รู้ว่าเขาขายเท่าใดเดี๋ยวนี้
อืมแต่เก่ากับทุกทางฝุ่นมันก็สิมีแต่หมูดำบ่ฮะ โอ้
แปดสิบห้าพันกีบ คันไล่เป็นเงินลาวเราเดะ
อืม
ไล่เป็นเงินไทยก็เกือบ เกือบเข้าสองร้อย
เกือบสองร้อย
โอ้ปานนั้นบ่โลหนึ่งโอ้ยมากินอยู่พี่เด้อจังเมื่อ
อยู่พี่เนื้อหมูโลเท่าใดคุณพ่อ
เดี๋ยวนี้บ่เดี๋ยวนี้โลละร้อยกว่าบาท
โดย ร้อยกว่าบาทคือกัน
ร้อยห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบอยู่ประมาณนี้แหละคือเพราะว่าไปส่งเพิ่นน่ะบ่เคยซื้อมากินจักเทื่อเพราะว่าคนเลี้ยงหมูบ่เคยกินหมูเด้
อ๋อ
ไปซื้อเนื้องัวพุ่นมาก่อย
อ๋อแม่นเด้เนาะ
อืมนั่นแหละก็เอ้ยเออสนุกอืมมันดูคุกกี้อยู่น้ำมันครับ
ป๊า แสนสี่
อันนี้คือหัวอาหาร
ค่ะ
หัวอาหาร S S P M
มื้อหนึ่งหมดจักสอบคุณพ่อ
พ่อใช้อยู่ประมาณมือหนึ่งสี่สอบอยู่นี่
อ๋อเฉพาะของนี่
บ่แล้วนี่กินเบิดนี่กินเบิดจากศูนย์ผุนมามันมันก็ประมาณห้าสิบหกสิบตัวเบิดอยู่ประมาณ
อ๋อ ค่ะ
มือหนึ่งสี่กระสอบ ขึ้นหมอลำคอลัมนั่นแหละเสาสองแรงสอง
อ๋อเสาซองแรงซองอีหลีแนวนี้เนาะ
<laughs> เสาสองแรงสองเนี่ยนี่แหละประมาณนี้
โอ้
นี่เลยหัวอาหารนี่คือหัวอาหาร เอส พี เอ็ม เอามาแน่เออกันเพื่อได้สิเลี้ยงหมู
ค่ะ
ขออนุญาตแนะนำให้ใส่หัวอาหาร เอส พี เอ็ม เด้อ นี่เบิดสูตรอันนี้คือหนึ่งเก้าห้าสูตรแม่พันธุ์หนึ่งหนึ่งห้านี่หมูขุน
ค่ะ
อ่าหนึ่งศูนย์ห้าหมูน้อย สิเอาไปให้หมูน้อยซุ่มนั่นแหละกินจังน้อยก็จะกิน
อ๋อ
เพื่อเฮาไปเลี้ยงก็ง่ายไปที่นี่เพราะว่ามันกินอาหารเป็นแล้ว
ค่ะ
ในเมื่ออันกินอาหารเป็นเฮามาลงคอกขุนปั๊บเฮาเทใส่มันก็กินยาวยาวยาวมันก็ง่ายบ่คือซุ่มมันบ่เคยกินหัวอาหารเอามาลงคอกมันก็กินบ่เปลี่ยนมันเลี้ยงยากบ่นี่
อ๋อ
การเลี้ยงยากก็ขนตายาวขึ้นยาวขึ้น พอท่านโดนก็
ตายาวขึ้นยาวขึ้น
ตาย กันขนตายาวขึ้น
อ๋อแปลว่าจอยเนาะ
จอยลงจอยลง <laughs> อืมบ่คือคนเด้ คนขันย่ามมัน
อุ้ย
ขันย่ามขึ้นเวทีหมอลำมันขนตายาวเด้
หมูกระตือ
<laughs> ต่อเอา นี่แหละพ่อว่าท่านได้ล้างทำความสะอาดคอกมันอยู่
ค่ะ
อืม
ต้องล้างทุกมื้อเลยบอกคุณพ่อ
ต้องล้างทุกมือไก่เออ
เช้าแลงบ่
เศร้าแรงแห้งดี
อ๋อ
ไก่งามพ่อขนคนงามพ่อแต่งคือคนเฮาล่ะกันบ่อาบน้ำพอสองสามมือก็โอ้ยบ่เป็นตะเบิงแล้วบ่หั่น อืม บ่ฉีดน้ำหอมน้ำพร้อมแห้งกุยคักแล้ว นั่นล่ะ นี่อันซุ่มนี่ก็บ่ทันได้อาบซุ่มนี่ก็ประมาณได้เดือนกว่า
ค่ะ
อายุประมาณเดือนกว่าๆนี่ล่ะอืม
อ้ายเดือนกว่าใหญ่ปานนี้เลยเนาะ
อะไรก็อืมเดือนกว่าๆมันก็กินเป็นกินได้ลูกบ่ธรรมดาเด้
ค่ะ
พ่อเบิดอันอาทิตย์ เจ็ดวันนี่พ่อเบิดสองหมื่นห้าค่าหัวอาหาร
โอ้
ว่ามันกีบได้บาทได้ <laughs> สองหมื่นห้าพันบาทนี่พอใส่เวลา อืมใส่เวลาอันนั้นบาทในเดือนหนึ่งก็สิเบิดแสนหนึ่งนี่ล่ะหนึ่งแสนบาทนี่ล่ะพอพอซ้ำพอคานหัวอาหารหมูขุนเด้
งามดี ค่ะ ค่ะ
นั่นน่ะก็เฮ็ดมา นี่คอกมันนี่พ่อเฮ็ดเบิดสี่แสนนี่เพราะว่าพ่อเฮ็ดเอาว่าเป็นจังแนวจ้างเพิ่น <laughs> นี่ล่ะคอกขนาดมายกค่าได้ลูกนี่ค่ะแม่นโค้งเล็กแหงสิเบิดห้าแสนพุ่นก็ได้บุนี่
โอ้ ค่ะ
อืมมันก็เลยโอ้นี่ล่ะบวกเข้าไป นี่เด้ลาดสลด
ลาดสลดโอ
เวลาพ่อไปเซิง อื้ม มันก็จะมีพ่วงอืม
มีลาดสลด
ลาดสลดอืม มามา กันไปไปเซิงเป็นบ่ กันไปเซิงบ่เป็นเขาล่องเบิ้งนี่อืมเปิดนี่ออกปั๊บ
อ๋อแสดงว่าเอาหมูแม่เขานี่บ่
มี มีผู้พาไปบ่แล้วมุดเถิกตัวลูกอืมนี่เขานี่ปั๊บเลย
โดย
อืมเขาไปนี่นี่ปั๊บพ่อก็เอาซาเล้งนั่นสุบมันมีสลักสุบกลับใส่ พ่อก็ขับต้อยน้อยต้อยน้อยไปตัว
ลาดสลด
<laughs> ขี่รถหาเซิงนี่แหละอันสโลแกนพ่อ วาสนาดีขี่รถหาเซิง <laughs> บางที่มันไปไกลพ่อก็ใส่กรงนี่นี่ ไล่เขากรงนี่ยกขึ้นรถปิกอัพไปยกขึ้นยกลง
อ๋อ
มันไปเอาตามกระบวนการ ตามกระบวนการโอ้ยลืมผ้าแวะเบิ่งอันนั้นเนาะเอาจังโคงไปไทยเอาไหมก็ได้อันนั้นคือโซลาร์เซลล์
นี่ก็แม่น้อย ค่ะ อ๋อ
ว่าแต่แดดออกไหลเลยได้ลูก
อ๋อ
บ่ได้ใส่เปลืองไฟเด้
อ๋อ น้ำบาดาลเป่งขึ้นมาใส่น้อง
ใช่ โซลาร์เซลล์
ค่ะ
อันนี้ใส่พลังแสงอาทิตย์คือสี่แผงมันก็สีดูดน้ำได้เสมอสองนิ้วก็สีไหลยุ่งสั่นแห้งแดดแห้งไหลแห้ง
ค่ะ แสดงว่า น้ำอยู่นี่ก็แห้งคือกันเนาะต้องได้เอาน้ำบาดาลขึ้นมาใส่
แห้งแมนเอาน้ำบาดาลขึ้นมาเขาบ่มีบาดาลแห้งเบิดแล้วได้นี่
โอ
เนี่ยเอาโซลาร์เซลล์ดูดบ่ได้เสียเงินพ่อบาทลูกเสียอันนี้
้ แล้วเราลงทุนโซลาร์เซลล์นี่แพงบอกคุณพ่อ
อืมโซลาร์เซลล์นี่พ่อลงทุน
หนึ่งสองสามสี่แปด
ห้าหมื่นห้า
ห้าหมื่นห้าได้สี่แพงเนาะ
บ่เร็วอันแต่สัมเพาะนับตั้งแต่เจาะบ่อบาดาลลงไปเบิดเด้
อ๋อ
นั่นแหละมันสิเป็นเงินอยู่ประมาณห้าหมื่นห้า
ค่ะ
ลงไปเดี๋ยวประมาณสี่สิบห้าสิบเมตรนี่แหละกันทรายลงได้เก้าท่อน มันจะมีกันทรายกันอันที่เขาเอาทอลงไปได้นะนะเก้าท่อน
ค่ะ อู้ทอ
พ่อกระสูบ
ทอจักนิ้วหั่น
พ่อกระสูบอยู่ซ้ำนี่ ห้านิ้วได้ลูก
คือว่าใหญ่
ห้านิ้วเพราะว่าเขา
โอ้
กันใส่ใหญ่หลายมันก็สิเปลือง ต่อไปมันอาจสิได้เสีย
แต่นี่ก็ใหญ่ด้วยนะเพราะว่า
กันเขาใส่ใหญ่หลายต่อไปมันอาจสิได้เสียภาษี
อยู่ลาวแค่ใส่ทอยี่สิบเอง
อืม
อันนี้ นี่น่าจะเป็นซองนิ้วแล้วมั้งทอดูดนะ
เอออันนี้อัน อันนั้นใส่ลงไปสองนิ้วได้นี่
ค่ะ
ซ้ำเมิดสองนิ้ว อืมนี่แหละก็เลยไหลยงสิ
โอ
หาหก้ปีได้เด้พอเฮ็ดมาบ่ได้ซ่อมจักเทื่อ
โอ้
แต่มันตื่นขึ้นมามันก็ไหลรถนี่
ห้าหกปีห้าหมื่นห้านี่มันก็ถือว่าคุ้มอยู่เลยเพราะว่าสมมุติว่าค่าไฟนี่
อืมตอนพ่อเฮ็ดน้ำหมูแล้ว พ่อเฮ็ดน้ำหมูแล้วยังมันเช้าพ่อก็ไปอาบน้ำอยู่หั่นแล้วไปเขาเวียน <laughs> เฮ็ดน้ำหมูเขาคอกหมูแล้วก็ไปโลนน้ำอยู่หั่นละจากจากอยู่หั่นละน้ำมันก็ไหลจากจากอยู่หั่นละ
โอ้ ค่ะ โอ้แล้วน้ำอันนี้แม่นเฮาเลี้ยงปลาแม่นบ่
ปลาลูกเดี๋ยวจักหน่อยฟ้าสิพาลงไปเบิ่งพุ่นเดี๋ยวเอาเงือไปว่านลงให้เบิ่ง
เลี้ยงปลา ค่ะ
อืมนี่แหละเศรษฐกิจเพียงข้อ
เศรษฐกิจเพียงพอ
<laughs>
ที่แรกพอเพียง
ว่าเพียงอยู่เด้ที่แรก คนเฮานี่บ่บ่ลืมหลายเด้อ
นี่
คันคนเฮานี่จะคิดว่าสิมีเมืองพ่อ
ค่ะ
คันเคยไปขอนแก่นนี่ฝากมันไผ่ไปนี่มีแต่เมืองพ้น <laughs> เฮ็ดไปหน้าเรื่อยเต็ก <laughs> นี่แหละไปหน้าเรื่อยเมืองพ่อบ่มีภาคมันไผ่ไปมีแต่เมืองพ้น้
โอ
โอ้คือห้องคักแท้
ทางนี้ก็งามขนาดเลยพุ่นมา
อัน
เอ้ยลายเพิ่น
น้อย น้อยอย่ามาใกล้เด้อนี่
คะ อันนี้เป็นหยัง
มันมันบ่ได้
พร้อมแล้วบ่
มันบ่ได้เสื่องโดนแล้วแหมคันผู้ผู้ยิ่งผู้ยามาใกล้เฮือนนั่นมาใกล้นี่มันสิเกือใช่เด้อเห็นบ่ผลเบิ่งตามันบ่น่าไว้วางใจเด้อืม
โอ้ ป้าโธ่
อืม
อันนี้
อันนี้
จักปีแล้วนี่พ่อ
ปีกว่าลูกปีกว่าเกือบสองปีนี่แหละ
โอ้ ค่ะ
คันเป็นคนก็เต็มบ้าวแล้วเด้นี่เพราะว่าอืมแน่ว่าแม่นขึ้นแล้วบ่แม่นี่โอ้ยกันขึ้นในแม่ซีสาธิตการผสมพันธุ์ในเบิ่งนี่ <laughs> เด็กครบวงจรเลยมากันนะลูก
บาจิสนาดีบ่เนาะมื้อนี้
อืมอันนี้
โอ้ตัวใหญ่แท้
มันกับมันห้องเนี่ยตัวนี้สิขึ้นเด้นี่เขาขึ้นได้
อุ้ย
นั่นมันว่าตัวโอ้ยยูทูบเบอร์คอยเตือนแล้วว่าที่มาเด้อขวัญเอ้ยมาเด้อขวัญเอ้ยตายแล้วบัดที่นี่สีสีได้บาดเดี๋ยวพอเอื้อนขวัญให้ดอกสีสีมือนี่เป็นมือสันบันดีสีสีเอาหมดต่อตัวโอ้ยบังกันนะยับไปจักหน่อยกันไหนเอาบ่หันดากไม่พอเบิ่งเลยยังสีตัวหันทางเป็นตาแสบมากกันนะลูกอืมเป็นอืมไปพ่นพ่นพ่นอย่าหันแต่หน้ามาหันดากมาอืมเบิ่งซะเกินว่ามันอืมมันสิปีมันสิใหญ่ขึ้นเด้
โอ้ อ๋อ
ย่ามน่ะปล่อยตัวเถิกใส่ก็อยู่นิ่งๆความอย่างเดียวคือพอวานน่ะนี่น่ะตามกระบวนการ
ค่ะ โอ้แต่ว่าต้นนั้นผอมแล้วเนาะ
เอออันตัวนั้นโอ้ยมันพร้อมเสมออันนั้น
โอ้
อันตัวนั้นพร้อมเสมอแต่ว่าตัวนี้ต้องใส่ตัวนี้พร้อมได้มันจึงไปน้ำกันได้
โอ้
อืม
ตบมือครั้งเดียวไม่ดัง
บ่ดังอืมไปอยู่ไสประเทศใดก็บ่ดังกันตัวมือข้างเดียวเหมือนกันนะมาเด้อขวัญเอ้ย
อุ้ยอุ้ยเป็นตาหยานเนี่ยอุ้ย
อันย่านในเบิ้งอยู่ดอกคือ
คะ
ย่านในเบิ้งอยู่ดอกมือเดี๋ยว
โอ้คือบ่ตายแล้ว
ท้ายลงให้พ่อนี่เด้อ
ค่ะ
เบิ้งรอดพุ่นอันจังสีเสื่องได้เด้อ
โอ้คันแน่นี่เสื่องได้
สำหรับหมูเด้กันค้นขึ้นโค้มแน่นี่เขาเตะตายเด้ <laughs> เออบ่ได้อันนี้
ป้าสิขามมาหากันเลย
อืมเออกับมันก็ขึ้นเด้เฮ็ดจังไดเดี๋ยวพอเสียวตัวนึง
ที่แรกคิดว่าเพิ่นแนมเบิ่งเฮาบ่แม่นเพิ่นแนมเบิ่งผู้นี้
อืม เออนี่ล่ะเพิ่นนี่ตัวนี้ขึ้นเนาะเอา
ป้าโธ่
โอ้สุดยอดฮอดไปเสื่องรถไปหยังเหรอฮะบ่ยากเด้เสื่องเสื่องยามใดก็ได้เด้บ่ยากปล่อยใส่มันเสื่องบับรถเดี๋ยว้
ค่ะ โอ
ต้องเอานี่มาซะเกินมาต้องจัดเวทีกันนั่น
อุ้ย อุ้ย ป้าโถ รุนแรงขนาดเลย
เอาเอาออกมา อันนี้คือวิธีการสาธิตในการผสมพันธุ์หมูนะครับ
ค่ะ
ท่านดวงดีตัวมือนี่ได้เบิ้ง
วิธีธรรมชาติ
ธรรมชาติเพราะปกติพอ อันแง่หลอดพ่อก็เฮ็ดเป็นซื้อหลอดมาผสมเทียมพ่อก็เฮ็ดเป็นแต่ว่า
ค่ะ อ๋อ
ในอืมอันนี้มันมันเบิดบ่เป็นอันนั้นต้องไปซื้อเขาแม่นบ่ถึงพ่อบ่มีอัน
ค่ะ
พ่อเฮ็ดบ่เป็นในการรีดแล้วก็เอาไปทับที่พ่อเฮ็ดบ่เป็นมีแต่ปล่อยใส่สดๆโลด
ค่ะ เฮ้ย
น้ำย่อยดากปอกๆค่ะเบิ่ง ต่อไปท่านจะได้เห็นน้ำปลาไหลดาก เพราะว่าบ่คันบ่ขันไว้บ่ได้เพราะว่ามันมันสิกัดกันกับตัวนั้นอืมเพราะว่าทางผลก็มีพอพันธุ์คือกัน
โอ้มันสิโดนฮะ โอ้ย
บ่เป็นหยังดอก อืมอ่าน
ป้าโท
อารมณ์มันรุนแรงเด้
เตรียมแลน
หุ่น
อันนี้คือพ่อพันธุ์ดูหลอกนะครับดูหลอกเจสซี่
โอ้เป็นตะยานขนาด
กัน กันผู้ใดอยากเชิญกับตัวมาเด้อศูนย์ แปด สอง ห้า หนึ่ง หก แปด ศูนย์ แปด เจ็ด
พร้อมเสมอ
อืมพร้อมเสมอที่จะให้บริการ
แค่เธอโทรมา
ทั้งนอกและในสถานที่สรุป <laughs> เต้าดวงดีเด้มือนี่น้องนุ่งลูกหลานดวงดี
โอ้ ค่ะ
ต้องมาดูได้
ได้มาเห็น
ได้ดูหมดทุกสิ่งทุกอย่างอืมจักหน่อยสิพาไปเบิ่งเอ่อน้ำน้ำ
ค่ะ
เบิ่งน้ำปลาไหลดากก่อน จังสิพาไปเบิ่งน้ำตก
ค่ะ
<laughs> อันนี้น้ำปลาไหลดาก เฮ็ดเล่นๆคือสิดีเด้นังเจือเฮ็ดดีๆพอจิจักสิสู่หัวอาหารไหวบ่ไหว
โอ้
วันธรรมดาได้เดือนละแสนเนาะ
แม่น
นั่นเนาะ
หายังบ่ได้เลยลูกนะเดือนละแสน
อืม ทำการเปิดหันเราก็เปิดหันเราก็เปิดพระประตูออกมาเด้อพอสิเปิดทางนี้รับ เอาเปิดเลยเออเปิดออกมาเลยพร้อมแล้ว เปิดออกมาเลยเออเช็คออกมาเข้าไป
พร้อมแล้ว เอาเฮ็ดจะได้บัดนี้ อุ้ย
อันนี้คือวิธีการไล่เข้าไปผสมพันธุ์กันนะครับ อย่าติงคิง
โอ้
อย่าติงคิงละน้องอย่าติงคิงอย่าติงคิงละน้องอย่าติงคิง
เอาแล้ว แหม
น้องอยู่นิ่งนิ่งน้องอยู่นิ่งนิ่งน้องจะมีแหงแต่ตัวเบิ่งเอาเพิ่นเฮ็ดจังไดเบิ่งไปเบิ่งมาว้าย อย่าติงคิงเด้อลูกเด้อเฮ็ดจังไดเสื่องยังไง
นั่นไง
บึดจำบึดจำบึดจำบึดโอ้ยตายแล้วบ่
คุณสิไปหาบุญมาตอน
บ่ไปบ่ให้ไป
โอ้
ฮอก อันนี้คือเสร็จภารกิจนะครับในการทับ ในการเซิ่ง นี่ก็คือนี่แหละมืออื่นพ่อกับทับอีกเด่น
โอ้โอ้ มื้ออื่นอีกบ่
อืม แมน
จักเถื่อ
อันเฮ็ดจังได๋ในใจอยากได้สองเนาะก็ต้องเอาอีกเนี่ย
ซ้ำซ้ำเถื่อบ่ อ๋อ
พรุ่งนี้มันก็จะมันก็จะให้ลูกเพิ่มขึ้นไปอีกไหมแทน
ค่ะ
แทนที่สิได้เจ็ดแปดตัวหมื่นมือต่อไปเขาอีกเจ็ดแปดตัวรวมกันแล้วก็เป็นสิบสี่จังสี่นะ
อ๋อ อ๋อ
ขันทับอืมเออสองเทือนตัว
สองเถื่อแม่นบ่
เสาสองแรงสองพอก็ยังบอก
บ่ห้องแล้วบัดนี้
โอ้ยบ่ห้องแล้วเนาะ
เซยอยู่
กันได้ปลดปล่อยเราบ่ห้องนี่เนาะ จังหน่อยสินอนได้ลูก
โอ้นอนติ
อืม อืมต่อไปก็นอนเว้นต่อไปที่
หมดกำลังแล้ว
เออบ่เบิดได้อีกคือเก่า
อัน อันตัวนี้นี่ไปตัดใส่กับตอนมันขืนอันนั้นเด้
คืนยัง
ตอนแรกอะเด้ที่จะตื่นหั้นนะ
มาเด้อ
มาตอนนี้เจ้าเขาไก่บ่เห็นว่าสิเป็นอิหยัง
เออแน่ไงไหนวะแน่
เออธรรมดาล่ะอืมไม่เป็น
ฮะ
มันก็สิบอกว่าไม่ไม่เป็นไรค่ะเสร็จภารกิจแล้วมันก็ว่าจ้ะอืมนั่นตัวบ่ดื้อเด้
บท บ่เป็นหยัง เซยอยู่บัดนี้เอ้า
คือคนนี่ล่ะตอนแรกกันซุก
บ่งอแงเลยบัดนี้
เออบ่งอแงเด้แต่เก่าคนนี่ซุกหัวไว้ก็บ่อยู่เด้มีแต่ลุยอย่างเดียวบัดเนียบเสร็จภารกิจแล้วก้มตุ๊สู้อยู่บัดนี้
อ๋อ เนาะ
จำกันก็เมาเหล้าวะเบิดพิษเบิดไผ่แล้ว
โอ้บ่มีหยังเลยบัดนี้
เออเบิดพิษสงแล้วเคยห้อง <laughs> ก็ห้องบ่ออกได้คอแห้ง อันนี้ไปอันนี้ไว้หมองเก้านี่ละอืมเพราะมันเกิดนี่อยู่บ่แม่นี่
ตอนนี้ก็ใหญ่แล้วนี่คุณลุง ตอนนี้ก็แม่นบ่
ปัก เออแม่นปกตินี่คันคันเฮาเอามาไกลๆตัวเสือกับตัวแมวไว้ไกลๆมันสิขึ้นเร็ว
อ๋อ
เพราะว่ามันถือกินมันเป็นสีเป็นสัตว์เร็ว
ค่ะเดี๋ยวคุณพ่อสิพาไปเบิ่งโซลาร์เซลล์แล้วก็ไปเบิ่งสวนอื่นๆเนาะ
ส้ม โซลาร์เซลล์ เออโซลาร์เซลล์แล้วก็จังไปเบิ่งอันอืม
เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อพี่น้อง